จาก part ที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีสาวขี่อีกลานเนี่ยได้เชิญเราไปที่หมู่บ้านนะครับ ซึ่งโซเล็กได้ติดต่อเข้ามาเมื่อกี้นี่เองเขาบอกว่าเคยเข้าไปแล้วแล้วก็การเจรจาไม่เป็นผลดีครับโดนหัวหน้าหมู่บ้านโยนออกมานะหัวหน้าหมู่บ้านก็คิดว่าน่าจะเป็นพ่อของเขาที่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าเราเนี่ยอาจจะทำให้พ่อเขาฟังก็ได้นะครับผมอ่าเพราะว่าเราเนี่ยคือซาเลนตูนั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองไปกันดูแล้วกัน อันนี้ไม่มีควันออกมาวะเนี่ยโอเค เส้นทางนี้สวยงามมากครับ พัดเฮ้ยอีการเจออีการ เมื่อไหร่เราจะได้ขี่อีการสักทีวะเนี่ยวันนี้ผมก็ได้ปืนมาแล้วด้วยนะเดี๋ยวผมจะจัดการไอ้นี่ก่อนเลยไอ้เขาหนาไม่รู้มันอยู่หรือเปล่านี่ปืนผม เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยโดนไอ้นี่คือวิ่งโดนไม่ได้นี่หว่า ไอ้ตัวที่ว่ายิงแล้วระเบิดอะ ทางนี้ครับนี่ไงมีควันควันพุ่ง โอเคผมอยู่นี่ก่อนผมว่าผมต้องกินอะไรสักอย่างแล้วนะตอนนี้ หิวมากเหลือเกินมีอะไรกินบ้างนี่มีตัวนี้กินได้อยู่เอาละโอเค ขึ้นน้อยด้วยโอ้ยตรงนี้สวยงามว่ะ โอ้ยตรงนี้เป็นทางไหลน้ำตกลงมาเป็นขั้นขั้นขั้นครับตรงนี้ เอาละเราต้องจำกันแล้วไป ถึงแล้วหรือเปล่าตรงนี้เหมือนน่าจะมีคนอยู่ ไปดูกัน เฮ้ยใช่จริงด้วย นั่นพวกอวตารนี่หว่า โอเคใช่ครับ เดี๋ยวลองไปดูหน่อย ถึงยัง River Forest Navi Camp โอเค น่าจะอันนี้แหละที่เราต้องมาเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่ามันจะไปไกลกว่านู้น
Is that
ตรงนี้น่าจะเป็นแคมป์เฉยๆ ครับ
Looks like a Sarentu.
เขาบอกว่าเราเนี่ยดูเหมือนซาเลนตู
A Sarentu? The Lost Clan?
ซาเลนตูคือเผ่าที่สาบสูญครับ
Look at the mark.
เรามีสัญลักษณ์
It must be something else.
นั่นเอง
The Sarentu are alone.
ปกติแล้วซาเลนตูนี่ไม่ได้โผล่มานานแล้วนะ ในหมู่บ้านมีอะไรให้กูโด้บ้างวะเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว ขอของ <laughs> ส่วนใหญ่ตามโด้ของอย่างเดียว กินก็ไม่ค่อยอิ่ม ของอะไรของมันนักหนาไม่รู้อ่าโอเคเรียบร้อยนี่น่าจะโด้ได้นะเรา ฮะ โอ้ไม่ได้หรอโอ้โหปลาเต็มไปหมดน่าจะแบ่งกันบ้างนะ อ่าเดินทางกันต่อ ของกินน้อยไปนิดนึงน่าเสียดายมากโอ้โหปางนี้สวยงามจริงลงลงนี้เลยนะ ลงเลยเออถ้าลงไม่สูงมากก็พอได้อยู่ ปีนได้หรือเปล่าเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 ลองนี้หน่อย นี่แน่อู้ ปล่อยเกสรครับไม่รู้ว่าปล่อยมาแล้วคืออะไรยังไง อุ้ยโอ้ ไอ้ต้นไม้สีแดงมาโผล่ตรงนี้ด้วย โคตรเท่อลังการโอ้โหโอ้โหเอ้ยเจอแล้วคู่ปรับเก่าไอ้นี่จุดอ่อนมันต้องอยู่ในหูแน่นอน เดี๋ยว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 ผมจะฆ่ามันวันนี้ เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ยคือก่อหนาเลยยิงไม่เข้าแน่ในหูมันอยู่ไหนวะ อ๋อมันจะพยายามที่จะหมุนไม่ให้เราเห็นจุดอ่อนมันเว้ยผมเหมือนจะเห็นหูมันข้างนี้ นี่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 กูเจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววู้อู้ อุ้ยทีเดียวเกือบแตกโคตรแรง ขนาดเมื่อกี้โดนแบบถากๆนะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวันนี้นายกับเราต้องเจอกัน อ๋อการซูมของมันมันจะเป็นซูมแบบ hip fire มันไม่ได้เอาไว้แบบตัวศูนย์ครับไม่ได้ aim down your sight เฮ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้ว เออเข้าป่าวะอุ้ยไม่เข้าครับเป็นเกาะ ปืนก็ไม่เข้าครับตัวนี้ ตรงไหนเข้าบ้าง ผมพยายามที่จะยิงตรงเหลืองๆที่มันอยู่ตรงตามัน แม่งไม่ได้เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าดีกว่าเข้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 า เข้าอยู่กัน สาดเลยมึงอุ้ยนั่นแหละมีจุดอ่อน แต่จุดอ่อนยิงยากเพราะว่ามันจะไม่หันให้เรายิงเลยครับ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราจะใช้กับดักเฮ้ยกับดักน่าจะได้นะ นี่แน่เออเดี๋ยวลองดูลองดูเหมือนมันเริ่มเหนื่อยครับตอนนี้ เอาไป เออโดนโอ้ยเกือบแตกฮ่าฮ่าฮ่าหนีหนี หนีเหรอหุยหุย โอ้ยยิงเข้าแล้วเหรอ ยิงเข้าแล้ว ชักกระเดวเรียบร้อยแตกตาย เดี๋ยวนะน่าจะเก็บของได้นี่นี่เนี่ยตรงเนี้ยจุดอ่อนมัน ฟาร์มยังไงวะเนี่ย โอ้นี่ ทำไมฟาร์มไม่ได้วะ ruin พังครับโอ้โห มันโดนระเบิดแตกก็คือเท่ากับพังครับ คือไม่สามารถฟาร์มได้เว้ย น่าจะเกาะเสีย เนี่ยเห็นเปล่า โอ้โหแล้วตัวนี้เป็นวัยรุ่นด้วย น่าจะมีวัยรุ่นกับตัวที่แบบว่าแก่แล้วอะไรประมาณนี้อันนี้เก็บคืนได้หรอวะ ฮะเก็บคืนได้ไหม อ่าเก็บระเบิดคืนได้ครับอุยระเบิดนี่เอาเรื่องว่ะทีนี้เข้าไปที่ซิลวูดครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมองผิด ตัวมันอยู่นี่ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะอุ้ย อุ้ยเกาะหนาอยู่เกาะโคตรหนาเลย มีบางอย่างที่ทำให้เราอุ้ย เจอพิษกูเจอพิษมีบางอย่างที่ทำให้เรายิงมันไม่เข้าครับ ต้องปืนแล้วมั้ง ปืนจะหมดแล้วเหลือสิบนัด เรียบร้อยมึงเอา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  หงายเมื่อกี้มีหงายโอ้ย อุ้ย คือข้างหลังคือยิงไม่ได้เลยตัวนี้ต้องยิงหัวมันอย่างเดียว แล้วเล็งหัวยากด้วย นี่นะ ให้อะไรบ้างวะ เดี๋ยวนะ เหมือนตรงตูดนี่ก็ยิงได้นี่หว่า นี่นี่นี่ ตายครับเรียบร้อย โอเค พยายามอย่าไปซ้ำโอ้โหนั่นน่ะมันได้เปลือกอะไรทุกอย่าง นี้เราก็ต้องหาล่าพวกนี้ก่อน นี่ไง อุ้ยเฮ้ย เออ อ๋อตรงหัวนั่นแหละที่น่าจะไม่เข้า นี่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 ต้องตรงนี้เออ แต่ถึงมันจะมีโล่โล่มันก็แตกได้นี่หว่า โอเคซ้ำหลายๆทีโล่แตกเหมือนกันแต่เปลืองครับเปลืองไม้ เอามา เก็บของมาเยอะๆเลย แต่ไงเราก็ได้เนื้อมันมาใช้กินได้อยู่ กินเนื้อดิบไปเลยแล้วกัน อ่าโอเคขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนี่หว่า ตัวหนึ่งเดินไปไหนแล้ววะ เท่านี้ก่อนมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าผมว่ามีศึกแน่นอนเลยมีแดงๆเลยขึ้นเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ เนี่ยเสียงมันยังอยู่ในพงหญ้าแถวเนี้ย ปล่อยมันไปก่อน นี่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  เราได้ลุยแน่เลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้ระเบิดขึ้นไปดูจากที่สูงดีกว่าเว้ย เอาละพวกมันครับจริงด้วย มีหุ่นสองคนสองน่าจะประมาณนี้ ต้องหาเหลี่ยมดีๆ จะได้ยิงง่ายๆเอาละ เฮ้ยตีกันเองเหรอ ไม่ได้ตีเราไม่ได้ตีเรา ตอนนั้นมีซ่อนอยู่บ้างเปล่ามีนี่หว่าอ๋อมันยิงหมา ยิงหมายิงหมาเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีพิษพิษอะไรวะ หรือมันเห็นกูมันไม่เห็นกูนี่หว่า เก็บคนก่อนแล้วกันคนอยู่นู้นครับ เดี๋ยวนะโอ้โหเหลี่ยมยิงไม่มีเว้ย ลงเลยทางนั้นอะ คนอยู่นี่คนอยู่นี่ อือหือไม่มีเหลี่ยม เข้าใกล้เลยครับ มาแล้วนี่แหละตรงนี้แหละเหมาะ จัดไปอุ้ยไม่โดนเฉียว เฉียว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  นี่เรียบร้อยเสร็จไอ้นั่นไอ้นั่นเห็นหรือสงสัย เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วผมยิงโดนมัน นี่แน่ อันอันนี้เหมือนอึดกว่าเดิมเปล่าวะ ฮะ โอ้โห ชุดชุดนี้เก่ง เฮ้ย วิ่งไวจังวะ ทะลุไปเลยแล้วกัน โอเคเสร็จ รอฮิวก่อน ถ้าอยู่เฉยๆโอ๊ย เชี่ยมัน โอ้โชคดีไม่เป็นไรคือมันยิงโดนเครื่องบินของมันระเบิดทุกคน โอ้โห โคตรเฟี้ยวจัด นี่แน่แตกครับ เหลือคนอีกคนนึง โอ้ โอ้โหพิษข้างบน เอาไปโดดเปล่า เรียบร้อยเกลี้ยง โดของเลยแล้วกัน มีอะไรบ้างวะ อะไรเนี่ย การ์ด การ์ดหมด เชดการ์ดหมด Stronger Striker หมดเหมือนกันนี่หว่าใช่ไหมอ๋อเป็นกระสุนนี่หว่า กระสุนปืนพิเศษสำหรับ stun โดยเฉพาะ เดี๋ยวดูดิ กด C อ๋อนี่กด C เปลี่ยนกระสุนครับ มันฆ่าตัวนี้ไปทุกคนฆ่าตัวใหญ่ เดี๋ยวนะตัวใหญ่เหมือนโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเนี่ยมันมีอะไรปักๆเขียวๆ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร โกรธมากเลยพวกนี้ อันนี้เหลือกล่องหนึ่ง spare part เนี่ยตัวนี้ใช้ซื้อของ โอเค เดินทางต่อครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ ดูจากต้นไม้ด้านหน้านี้ น่าจะเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเขาแน่นอน ไป เหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่นี้ น่าจะเป็นไม้หรือเปล่าที่เราจะเก็บได้ นี่แหละต้องการพอดี ถึงแล้ว Home Tree โอเค มาแล้วครับ หัวหน้าเผ่าพวกนายอยู่ไหนเนี่ย พวกนี้ไม่ต้องคุยริ้วล้อ
Look, a real
ดูดินั่นน่ะ ซาเลนตูตัวจริง ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น แน่นอนอยู่แล้วเพื่อน ว้าว บรรยากาศดี ว่าแล้วต้นไม้ที่ต้องเป็นของพวกมันแน่ๆ เข้ามาแล้วครับ ต้องคุยกับใครเอ่ย เป็น cutscene เหรอ
You, stranger!
เฮ้ย คนแปลกหน้า ไม่เคย เห็นหน้านายมา
I've not seen your kind before.
ก่อนเลย
What clan are you?
อยู่ clan ไหน
They look odd. Etua invited me here
ดู แปลกๆ อ๋อ เอตูวาชวนเข้ามา
to see her father.
เพื่อมาเจอพ่อ เรา
What's that on your face?
It is the mark of the Sarentu.
อะไรอยู่ที่หน้าเนี่ย สัญลักษณ์แห่งซาเลนตู
And yet the Sarentu we once knew
และแน่นอนว่าซาเลน ตู
did not defy Eywa with scraps from the sky people.
เป็นส่วนหนึ่งของอีวา
It's all I know. They stole us when we were children.
แล้วก็มา จาก คนจากฟากฟ้าด้วย
They have stolen many things.
ขโมยเด็กของเราไป ขโมยไปเยอะเลยแหละ
You were gone a long time.
หายไปนานแล้วนี่ หว่า
And you are young. Has your spirit been molded by the Sky People?
แต่ยังหนุ่มอยู่
Or do you remember the ways of your clan?
ตอนนี้แยกตัวจากคนจากฟากฟ้าแล้วเหรอ เอาเก็บอาวุธก่อน
Sharp eyes,
เนฟิก้ามาพอดี
a Sarentu's gaze.
เขาบอกว่า ตาคมมาก
But yours is heavy. Let Home Tree be a refuge from your burdens.
ตัวหนัก เอาละ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในครับ เพื่อ คุยกับหัวหน้ามันเลย
We will put some color in your cheek.
แล้วกัน โอ้โห ข้างในสวยหรูซะเหลือเกิน
Learned yet.
นี่มันโรงแรมระดับไหนเนี่ย เป็นบ้านต้นไม้ครับ ไปดูกันดี กว่า
I really must speak more with Etua's father
อันนี้ โอ้โห
about the resistance.
ซุกซนมาก นี่คือห้องส่วนตัวเหรอ ใครอยากจะนอนก็เข้าไปดูไปนอนตัวนี้ เอ้ยแจ่มว่ะ พวกนี้ความเป็นอยู่ดีดี
Sorry, I'll be right back.
<laughs> เทียบกับเราแล้วดีมาก อันนี้ไม่มีอะไร มีคนขายของบ้างเปล่าวะ เหมือนจะเจออะไรแดงๆข้างนอกสักอย่าง ดูเหมือนว่าเขาจะพาเรานะครับ มารู้จักกับโคลานูซึ่งจะช่วย เหลือเราได้
Can I help with something?
อะไร อันนี้ทำอะไรได้ เอาได้เลยเหรอ Receive not enough clan favor อ๋อ คือเหมือนกับว่าเราต้องทำให้แคลนเนี่ย ชอบเราด้วยอะไรประมาณนั้นละมั้งถึงจะสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ เฮ้ย แต่พวกนี้มันมันเก็บไปได้เลย เป็นดีไซน์เหรอ ไปเปลี่ยนพวกอะไรพวกนี้ละมั้ง ต้องให้ได้ clan favor เยอะๆก่อน เอาละ อาจจะ ต้อง
Come back if you need more.
รับ quest ของเขาไปเรื่อยๆ อ่า ได้ของมาสามอย่าง เดี๋ยวเราเปิดดูก่อน มันคือเป็น skin หรือเปล่า เนี่ย พวก visual ป่ะ เนี่ยน่าจะใช่ แต่ตอนนี้คือเราใส่เป็น cosmetic ตัวนี้อยู่ เราลองถอดเราจะใส่นี้ได้ใช่ไหม เฮ้ย มันก็เท่ดีเหมือนกันนี่หว่า นี่ เปลี่ยนเป็นพวกแบบซาเลนตูดีกว่า อ่า ติด mod ไปได้เรื่อยๆ อันนี้เปลี่ยน mod หน่อย Weak Spot แปด Wildlife Damage เอา Weak Spot ดีกว่ามั้ง เฮ้ย แต่เอา Wildlife ไปก็ดี เผื่อไปเจอตัวโหดตึงๆ เพราะรู้สึกว่า Wildlife เนี่ยจะตายยากกว่าของเราเยอะเลย cosmetic เราเอาออกนะครับ เราจะลองใส่เป็นพวกแบบซาเลนตูซาเลนตูคืออันนี้เหรอ อ่า ประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ ปืน ปืนก็มี mod ครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีให้เปลี่ยน ส่วนในตัวนี้น่าจะเปลี่ยนไม่ได้ จริงๆธนูเหมือนมี สองสาม แบบเลยเนี่ย โอ้โห ของเยอะว่ะ เดี๋ยวเราต้องเล่นไปเรื่อยๆ เหมือนผมได้ skill ใหม่มาเพิ่มอีก การย่อง อ่า ย่องก่อน เรียบร้อย ได้ point เดียว นี่อะไรเนี่ย
He knows it too.
ของฟรี
And here,
เหมือนจะเป็นของแต่งไอ้ธนูว่ะ
my dear friend,
นี่คือ
Kitangi.
คีทังกิ
Nafika! Taking the Sarentu under your wing already?
นี่เอาซาเลนตูเข้ามาเลยเนี่ย
A necessity, I should think.
อ่าเอา มาเป็นปีก ปีกขวา ปีกซ้ายปีกขวาอะไรประมาณนี้
Look at these clothes.
ลูกสมุน เขาบอกว่าชุดเรา
You will be hard to swallow.
เนี่ยไม่ค่อยดีครับ
<laughs>
มันสู้กับพวกผ้าซิ้วไม่ได้นะครับ
Sturmby?
Go on, my Aotu.
เหมือนตอนนี้ ครับเขาให้เราเนี่ยไปหาอีตูครับ
A respectful hunt will show Katnat
ซึ่งอีตูเป็นนักล่า ถ้าหาเขาเจอเขาจะช่วย
you remember the ways of the people.
แนะนำเทคนิคในการล่าได้นั่นเอง เรียบร้อย ภารกิจ ที่นี่มีประมาณ
There is no need to rush yourself.
นี้ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี
Come to better yourself. Take good care of your bow.
ค่า แคน ถ้าค่าถึงปุ๊บเราก็จะได้ของนะครับมากมายหลายอย่าง นี่อะไร อันนี้ดูดิ Press contribute item a clan อ๋อ อันนี้ โอเคเข้าใจแล้ว เหมือนเราต้องเอาของมาใส่เพื่อให้ค่ามันขึ้นหรือเปล่า นี่ไงนี่อ่าโอเค ขึ้นจริงด้วยครับ โอเค ผมใส่ของไปขึ้นมาเท่านี้ครับ ตอนนี้ อ่า เรียบร้อย เฮ้ย เราเปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรได้นี่หว่า เดี๋ยวดูดิว่าทีนี้ สามารถที่จะได้อะไรจากมันได้บ้าง
What is it you need?
Clan favor ยังไม่พอ อันนี้เหมือนพอหรือเปล่าไม่พอ โอ้โหอันนี้เต็มเลย หลายๆอย่างนี่คือต้องเต็มซะเป็นส่วนใหญ่ อันนี้พอได้เลยฟรี จัดมาเพื่อน อ๋อ แต่พอเอามาแล้วปุ๊บค่าจะลด โอเค เหมือนใช้เพื่อทำการ trade นั่นแหละ จากลักษณะนะ นี่ของเข้ามาเหรอ โอเคได้ของมาใหม่ได้มาตอนไหนวะเมื่อกี้ยังไม่มีเลยเปลี่ยน mod ธนูครับเพิ่ม damage ให้ อาร์ ดี เอ ได้ ไปเดินทาง level up อีกหนึ่ง up skill ก่อนเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ Boost Energy ดูเหมือนว่าตอนนี้ที่ผมออกมานะครับก็จะมี quest ย่อยเพียบไปหมดเลย เราก็คงจะต้องเอา quest หลักนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะค่อนข้างเยอะแยะมากมายสำหรับเกมนี้ภารกิจเยอะเล่นเพลินๆเดี๋ยวนะหิวอีกแล้วเหรอ เป้าหมายอยู่ด้านนู้นค่อนข้างที่จะหิวบ่อยเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผมก็มีเนื้อค่อนข้างเยอะ อ่าของกินเพียบ อ๋อของกินมันจะอยู่ในหมวดเดียวกันเลยนี่หว่า รู้สึกว่าไอตัว food ของไอเนี่ย ration เนี่ยจะให้ค่าหิวเยอะมากผมเจอต้นไม้ประหลาดครับ เดี๋ยวนะมันสามารถสัมผัสได้ เฮ้ยเลือดเพิ่ม ตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้ maximum health เพิ่มโอ้โห แต่สแกนมันเหมือนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ตอนแรกอะ โอเค ว่าแล้วแต่มันจะสัมผัสได้โดยการขึ้นเป็นขอบม่วงๆหน้าจอครับ จริงๆไอ้ขอบม่วงๆนี้มันมีมานานแล้วสรุปเลยขอบพวกนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับศัตรูน่าจะเป็นต้นไม้อันนี้แหละ เอาล่ะใกล้ถึงแล้วมั้งตรงนู้นครับ เฮ้ย นี่อะไรนี่อะไร เอ้ยเฮ้ยมีสายฟ้าด้วยถอยถอยเลย บรรยากาศตรงนี้เหมือนในป่าที่อยู่ในอวตารภาคแรกนะครับตอนพระเอกลงมาใหม่ๆสวยมาก เราเข้าสู่ searching area เหรอ เราต้องหาร่องรอยแล้วก็เบาะแสครับ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวแน่ ไปเรื่อยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเจอเสียงอะไรบางอย่าง เดี๋ยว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 โดดข้ามมาก่อน เราเจอนาวีแคมป์ จุดพักอาศัยของพวก นาวี ข้างบนนี่อะไรวะ Cooking Station ข้างล่างอะ เฮ้ยข้างล่างอีการกูจับ เสร็จกู ไปแล้ว จับแน่กูจับแน่ mark ไว้ mark ไว้ mark track ได้ป่าวะ ไม่ได้ด้วยเหมือนมันมีเจ้าของแล้วเราอาจจะไม่ได้ขี่
Could be Itu.
เฮ้ยนี่น่าจะเป็นอีตู แน่นอนเลยคนนี้ใช่ไหมคุย
Your Ikran is beautiful.
อีการนายสวยมากเลยเพื่อน
My Zombie. For her, no wind is too strong to me.
ชื่อ ซอมมี่เหรอ ฉันว่าเนฟิก้าส่งเธอ มาสินะ
She wants me to teach. Boring, I said.
เธออยากให้ฉันสอน
To be safe at home tree, telling the little ones of hunts, of adventure.
แน่ๆเลย เพื่อช่วยโฮมท รีประมาณนั้น สอนล่าสอนผจญภัยเนฟิก้าบอกว่านาย
They would not understand.
Can I join?
เนี่ยคือนักล่าใ ห้ฉันร่วมด้วยได้หรือ
Is that what you are after?
เปล่า
Are you a good hunter?
อ๋อมาเพราะเรื่องนี้สินะอยาก จะเป็นนักล่าที่
I was never taught how.
ดีอยากจะ เก่งก็ต้องฝึกให้มากตอนนี้นะครับอีตูให้ธนูใหม่มาครับเป็นธนูอันใหญ่มากๆใส่ไว้ที่ตัวนี้ได้ไหม
Hunting you.
Require will prepare skill อ๋อใส่ไม่ได้ คือต้องใส่แทนอะไรสักอันหนึ่งเหรอ โอเค ผมเอาปืนออกไปก่อนเพราะว่าปืนลูกดอกน้อยมาก ได้ละ ก็คือธนูนี้ สามารถที่จะเล็งได้ อ่าซูมได้ครับ ทีนี้ให้ยิง weak point เหรอ Weak Point Hunter Race น่าจะอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มันบอกเรา เนี่ยนี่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 อ๋อน่าจะเป็นอันนี้ครับ ใช่เปล่า ไม่ใช่ว่ะเฮ้ยหรือว่ามันจะให้ยิงอันนี้วะเนี่ยอ๋อ ให้ยิงอันนี้
You can hit a static target at
ผมไปยิงอันนู้นอยู่ <laughs> เราต้องเล็งไปตามจุดอ่อนของศัตรูนะครับทีนี้
Come.
step ต่อไปครับเขาให้เรามาที่ Hunter Guide แล้วก็เหมือนจะให้เรามาหาไอ้ตัวนี้ นี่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  อ๋อไอ้ตัวนี้เหมือนเราเคยเห็นมันคล้ายๆกับไอ้ตัวที่ว่ามีเขาใหญ่ๆแต่ตัวนี้น่าจะฆ่าง่ายกว่าเพราะไอ้ตัวเขาใหญ่นี่โคตรโหด จุดอ่อนน่าจะอยู่ในลูกตาอย่างเดียวนะครับเจอแล้วครับตอนนี้ นี่แหละ พอเรา track มันได้เราก็จะหากลิ่นมันได้ นี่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  นี่ไงเจอแล้วสตัมบีท ไว้นม ไว้นมไว้นม ตามรอย นี่คือเข้าสู่เส้นทางแห่ง hunter ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะสามารถตามรอยสัตว์ได้ คงจะต้องเรียนรู้พวกนี้ก่อนแล้วก็อาจจะไปจับอีการทีหลังเพราะไงก็ขี่อีการได้แน่นอน มันมาตามแม่น้ำนี้ ตอนนี้ผมสามารถซูมได้แล้ว ทีนี้ก็น่าจะยิงได้ง่ายมากขึ้น มันมาทางนี้ ตามไปเรื่อยๆอุ้ยมันไปตรงนู้นเลย อันนู้นเปล่า ใช่ไหม นี่ไงเจอแล้วครับ ที่หลังมันคิดว่าน่าจะเป็นเกราะนะครับผม จุดอ่อนเดี๋ยวต้องหาอีกทีหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในรูหู เดี๋ยวไม่ต้องเข้าใกล้มาก เราจะได้ทำการสแกนจุดอ่อนมันได้ เอาละ เราอยู่นี้ก่อน นั่นไง ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดอ่อนมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่อีการปะเนี่ย เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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 อู้ไอ้พวกนั้นไปหมดเลย ทำไงดีวะ จับแม่งเลยดีกว่ามั้ง มาดิ มาเปล่าไม่มาไม่อยากยิงด้วย ตามไปตัวนี้ไปต่อ ยังไม่ได้ล่าเลยพออีการมาปุ๊บไอ้พวกนี้คือกลัวครับหนีหมด ดูเหมือนมันกลัวเราด้วยนะ นี่นี่นี่เหมือนจะเป็นจุดอ่อนครับนี่แน่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาถือนี่ตอนไหนกูใช้วุธผิดอยู่ ตายเลย <laughs> โดนเลยอันนี้คือพังครับถ้าโดนระเบิดอย่างนี้คือพัง นี่ไงเก็บไม่ได้ ไปต่อ จุดอ่อนมันอยู่นู่น นี่ตรงนี้ปั๊บล่วงเรียบร้อยคลีนคิวนี่เลยถ้าอย่างนี้คือน่าจะได้ของดี เอาละ
I see you.
เก็บ ข้าเห็นเจ้า
Your spirit goes to Eywa, and your body stays to become part of the people.
ขอให้จิตวิญญาณแห่ง เจ้าไปสู่เอวาและเป็นส่วนหนึ่ง ของ
Thank you for these gifts.
ประชาชน และมนุษย์ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ <laughs> เรียบร้อย Using human firearm will destroy all material โอเค ถ้าใช้อาวุธพวกระเบิดปืน อะไรก็ตามที่เป็นของมนุษย์เท่ากับทำลายในทันทีครับ อ่า จุดอ่อนอยู่ไหน จุดอ่อนจุดอ่อน ตัวนี้ไม่ขึ้นจุดอ่อน เดี๋ยวนะ จริงๆมันมีจุดอ่อนที่ชัดกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะ ต้องเข้าไปใกล้ก่อนเหรอ น่าจะเป็นตรงนี้ปะนี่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 นะ จุดอ่อนมันก็บางตัวมันไม่ค่อยขึ้นชัดว่ะ ยิงเข้าไป ไม่ได้ ไปครับ หนีไวมาก เอาอีกตัวหนึ่ง ไปนู่นแล้ว โอ้โหวิ่งโคตรไว มาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ทีเดียว ตายครับ เรียบร้อย คือมันมีอาการใกล้ตายด้วยดีกว่า
Thank you for these gifts.
อันนี้ไม่ใช่ clean kill ถ้า clean kill ต้องทีเดียวตาย อืมถ้ายิงหลายทีคือไม่ได้ หมดอีกแล้ว เฮ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว นี่ไงทีหนึ่ง ตรงนี้นี่หว่าจุดอ่อนมันใช่ไหม อ่า เรียบร้อย เสร็จ cancel shot อันนี้ก็ไม่ clean kill
Thank you for these gifts.
ดูเหมือนว่าการที่เราไม่ได้ clean kill มันก็คือว่าทำให้เราอะทรมานมันด้วย เพราะยิงซ้ำหลายทีจนมันเจ็บปวด แต่ถ้าเราตัดขั้วหัวใจเลยคือผ่าน แต่บางทีจุดอ่อนไม่เกิด ก็ไม่รู้ว่าจะไปตัดขั้วหัวใจมันยังไง ไปรับ quest ต่อไปกันดีกว่า เอาละฉันได้เนื้อมาจากกันล่ะเธอบอกว่านายทำอาหารเก่งเนี่ย
Nefika said you.
The child knows how to charm.
โอ้ นี่เขารู้จัก
And honesty from you, Efika.
พูดนะเนี่ยเด็กคนนี้
I suppose that is typical of her tactics.
<laughs> โอ เค ถ้าเป็นไปได้ขออาหารสัก มื้อแจ่มๆเหมือนว่าตอนนี้นะครับ
She thinks flattery.
เราจะต้องทำการ craft ของด้วยตัวเองแล้วนะครับ โอเค use crafting upgrade gear อัปเกรดได้ด้วยเหรอ โอเค เปลี่ยนดีทรงดีไซน์ stat อุปกรณ์ที่ craft ได้ก็คือตัวนี้ครับ เป็นเหมือนกับข้อมือ นี่ของครบ ใช้ของไอ้สตัมบีทที่เราไปล่ามาเมื่อกี้ เรียบร้อย
Good. Now show Katnat how you have mixed your...
ได้ บวกเลือดเห รอ นี่คืออันใหม่ครับ อ่า ใส่เข้าไป มันก็จะบวก combat strength ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปคุยกับคานัทแล้วก็อารานาฮี <laughs> เดี๋ยวนะชื่อ
We will need more Dapo
ชื่อแต่ละตัว
at this.
มันอยู่ห้อง council council room ห้องสภา เจอแล้วตรงนี้แน่นอน
You have outdone yourself.
มา แล้ว
The meat was so juicy,
คนนี้เหรอโอ
and it had that
้
crust.
อันนี้น่าจะเป็นพ่อของ ไอ้นั่นเลยคานัท
Nefika has had her way. Here.
นี่เธอมาที่นี่เพื่อขอให้
No.
สร้างสงคราม ก็เหรอไม่มี
They bring war with them.
ทาง
Please.
เราต้องเอาสงครามคืนไป
We Aranahe do not seek conflict.
สู่พวกเขา
And yet you goad us, desperate for a fight.
ดูเหมือนว่าคา นัทจะไม่อยากสร้างสงครามเท่าไหร่
Do you remember your family?
นี่จำครอบครัว ตัวเองได้ไหม
A little.
นิดหน่อย
My mother. Her smile.
รอยยิ้มของแม่ฉัน
Her warmth.
Did you see her die?
อบอุ่น มาก เห็นเธอตายไหม ดูเหมือนว่าคานัท
Rat. Be careful, my owl.
จะไม่ได้คุยง่ายขนาดนั้น
I wasn't trying to anger him.
ไม่ได้อยากจะทำให้เขาโกรธสัก
Keep your chin up.
หน่อยตอนนี้เขาก็ยังไม่ฟังนะครับ เพราะว่าสงครามมันต้องแลกมาด้วยการสูญเสียจะทำให้คนในเผ่าตายหมด เขาก็เลยยังไม่เอา เฮ้ย อีการข้างบนนี่ของใครเนี่ยกูขอได้เปล่า ไม่ได้เหรอ โอ้ยจะเชื่อมสัมพันธ์ไม่ได้ ไรวะ น่าจะของไอ้คนนี้ เซ็งเลยก็จะขี่เที่ยวแล้วหน่อย โอเคครับ ก็เป็นว่ายังไงเดี๋ยว part นี้เนี่ยเราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ยังไงชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ